เอาชีวิตรอด กลางทุ่งนา น้ำเริ่มแห้งขอดในฤดูเกี่ยวข้าวนะฮะ เราก็จะ ออก ไปล่าจับปลาขอนมาทำกินเลย <laughs> ขี้โม้อีกแล้วแม่ หลังจากที่เรา ไป ทุ่งนามาเนี่ย <laughs> เราก็ได้ปลามาเห็นไหมนี่ นี่ปลาทอง วันนี้เราจะ ทำปลาทองเผาเกลือกัน อันนี้ปลาเงิน <laughs> อันนี้ปลาเงิน อันนี้ปลาทอง นั่นแหละ ก็ ไม่ต้องมีพิธีอะไรเยอะแยะนะฮะ เกลือ นี่เกลือ ลงไปเลย เกลือ และคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ทำเค็มเยอะนะฮะ ไม่ชอบกินเค็มเยอะ ไม่อร่อย เพราะว่า เราจะทำแจ่ว น้ำพริกจิ้มมันอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นจะไม่ทำรสชาติที่มันจัดเกินไป แค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ มีโอเมก้า3หรือเปล่า <laughs> มีน้ำมันตับปลาไหม นั่นแหละเป็นตาแซ่บแท้งานนี้ โอเคจากนั้นก็นำปลา เข้าใส่หม้อเราเลยนะฮะแล้วก็ทำการอบเลยนะฮะโอเค โอเคแล้วก็ อบเลย หม้อนี่โคตรเก่าเก่า <laughs> ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเลย เอาแต่ก็แซ่บเหมือนเดิมแหละ โอเค น่าจะสุกแล้วแหละนะฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ กรอบๆโอ้ มัน กรอบมากเลย ไว้ขี่กระติดมากเลยพี่น้อง <laughs> โอเค เอาปลาเงิน อันนี้คือปลาเงิน อันนี้คือปลาทอง ติดได้ปะเอา อันนี้คือปลาทองเดี๋ยวไอออกทวนๆว้าบ โอเค เรียบร้อย เผาเกลือ จะกรอบๆมันเกล็ดมันลอกมาอุ้ย ร้อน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 โอเค ข้างนอกแดดมันร้อนนะฮะ กินในบ้านนี่แหละวันนี้เอาชีวิตรอดในบ้าน <laughs> เอาข้าวเหนียวของปลอมอีกแล้วบ่ติดมือนะฮะ แล้วก็มีนี่ แจ่วพริกดิบ เอาไปจีแล้วก็แจ่วใส่บักกอกนา วิธีตั้มจ้ำแจ่วจ้ำอย่างซี่จ้ำเบะเบะลงไปอย่างซี่ละ รสชาติ เหมือนรสชาติที่คุ้นเคย รสนุ่มเนาะ ไม่ใช้ช้อนนะ เรากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเราจะไม่ใช้ช้อนเราจะใช้มือเปิดเกล็ดออกมาเลย เปิดเกล็ดออกมาอย่างนี้ นะไอขึ้นทวนๆมาเลย เกล็ดมันก็กินได้นะเกล็ดมันก็กรอบ นี่แบบนี้ร้อนๆแบบนี้ โอ้ คักแท้นอนมาเลยฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย จะกินมันจังได้แล้วมันคือฮ้อนแท้ ไอขึ้นเลยนะเนี่ยเห็นไหม ไอขึ้นทวนๆเลยรู้จักไอขึ้นทวนๆไหมแสดงว่ามันร้อนมาก อยากจะน้ำกล่องนี่ละ <laughs> เราต้อง โชะโชะ เอาตรงไหนก่อนดี โอ้ ยากใช้ เหมือนเดิมเว้ย นี่ มันร้อน น่าจะไม่ใช้ ช้อนแหละใช้เหมือนเดิม <laughs> โอ้ยหน่อย นี่แหละปลาเผาร้อนๆไอออกทวนๆเลย เป่าก่อน อร่อย ไม่เยอะเลยทีเดียว โอ้ แซ่บ เอาชีวิตรอดในบ้าน โอ้ย อยู่ นอกบ้าน มันร้อนนะฮะเราเปลี่ยนบรรยากาศมา ในบ้าน พร้อมพัดลมของเรา เปลี่ยนหมวกก่อน โอเค เสียงดังไปนิดเอารีโมท โอเค นี่แหละ ปลาเผานี่เกล็ดมันนี่ ไม่ได้ใส่เกลือเยอะนะฮะมันรีดเอาพวกคาวปลาพวกอะไรออกมาแล้วนะฮะ กินยอดทั้งเกล็ดเลย มันมาก ไหวร้อน กินแซ่บๆต้องกินแบบ ดูดนิ้วด้วย จ้วงนี่เลย จ้วงลงไป จิ้มแจ่วทีเนี้ย หวานมันแซ่บเออเว้ยหน่อย โอ้ ถึงฤดูกินปลาเราก็กินปลา ถึงฤดูตากหมอกเราก็ตากหมอกแบบนี้ <laughs> หน้าหนาวต้องมีหมอกผสมเอฟเฟกต์ด้วยแหละ นะฮะ โอ้ย หอดคักพ่อแม่เลย นี่กินปลาเผาจ้วงแบบนี้เลย ช้อนไม่ต้องมือล้วนๆมันต้องกินแบบโบราณโบราณ เจียวบักกอก เอาเป็นชิ้นมันขึ้นมา เก็บอย่างเงี้ย หอม หอมบักกอกนะ ว้าว อาหารเช้า ผมไม่เช้าเท่าไหร่หรอกสายแล้ว เพราะว่าข้างนอกแดดมันแรงที่เราเคยนั่งกินกันประจำน่ะ นี่ก็มานั่งกินในบ้าน ในบ้านของคนจนๆกินแบบจนๆ มีกั้งหน่อยเนาะมาที่นี้จะมีกั้งตัววายเยอะหน่อยนะฮะอย่ากินคำป่วงไหนมันกั้งมันจะติดคอนะฮะ จ้ำแจ่วจ้ำลงไป ใช้ได้ ปลาทอง ปลาทองเผาเกลือเขาอะไร <laughs> กั้งเยอะ ชิมสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจอันนี้คือปลาเงิน ปลานิลน้อยนะฮะมีปลานิลน้อยแจมมาด้วย ทดสอบเนื้อปลานิลก่อน เนื้อปลานิลขาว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 แบนๆมันยังไม่ตัวโตมันเลยยังไม่ขาวขาวกลมๆอวบๆนะฮะ อย่างนี้ ร้อนร้อน ร้อนปานใดก็กินเนาะเจ้าเนาะโอเค อาหารง่ายๆสไตล์พื้นบ้าน นะฮะปิ้งปลายังมาเศร้า กินปลาเยอะๆจะได้โง่กว่าเดิม <laughs> คนทำโง่กว่าเดิม ว้าย ปิ้ง หมดแล้วกินแป๊บเดียวก็หมดแล้วเรา ทำบอกเอฟทันทีแหละ ผักไม่มีนะครับ ไม่อยากกินผักเท่าไหร่ เมื่อคืนกินผักเยอะแล้วนะครับ นั่นแหละ ปลาเผา แจ่ว สูตรเด็ด เดี๋ยวเราจะทำขายแล้วเนี่ยมันแซ่บมาก <laughs> ขี้โม้อีกต่างหากว้ายรำคาญพัดลมเอ้าโอเคบายบาย หนาว